สุขสำบายเกินแมวไปไม่มีนะคะ เมียวเมียว ทำความสะอาดปากบอกว่าเธอได้กินแล้ว แมว เมียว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  เมียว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  ดูพฤติกรรมแมวเนาะมึงติเลย คนอยู่ไสแมวอยู่หันดิเดี๋ยวนี้ <laughs> เมียว ตัวบักใหญ่หนึ่ง เออ เมียว เมียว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 นั่นนั่นนั่น นั่นนั่น พูดอะ เมียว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  วิถีชีวิตของแมวน้อยแมวน้อยหรอกแมวใหญ่อยู่ สุขสบายหลายน้องแมวเอ้ย กินอิ่มแล้วก็ทำความสะอาดเจ้าของบ่ เมียว เมียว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  เมียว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  เอาเอิ้นบ่ได้ยิน เทื่อหน่อย เจ้านี่อยู่นำข่อยสิโดนกว่าแมวตัวอื่นนี่นี่ หือ เบิ่ง สำบายหลาย เอา สำบายขนาด ปูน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  ตึ๊ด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  มีความสุขบ่หือ มีความสุขซั่นบ่เออ เบิ่งสินวดให้ ตึ๊ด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 จักกะดือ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  จักกะดือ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  ที่แรกเพิ่นย้านเดะนี่เพิ่นสิกัดเราพู้นตั่ว ทุกมื้อเพิ่นเซากัดแล้ว แมวเสือน้อย เสือน้อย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  บู๊ ท้องใหญ่เลย อ้วนเลยอ้วนเลย อ้วนเลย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  ไปหาเลาะเก่งหลายหายไปนี่วันที่ยี่สิบสองฮอดยี่สิบแปดก็บ่อยู่ อยู่กับครูแก๊ปเด้อเจ้า เคบ่ หาเลาะดีขนาดไปอยู่ที่ใดเลย เอานอนไป เจ้านอนข้อยก็สิอยู่ซื่อๆคือกันข้อยก็สินอนของข้อยคือกัน ชีวิตบ้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ย วัยเกษียณ หลังจากเกษียณแล้วบ่มีเวียก แดดแจ่ม